คนเกิดปีนักษัตรจอปีหมาพลังธาตุดิน เดือนธันวาคมเป็นเดือนหนูพลังน้ำธาตุไม้ ทำให้คนปีจอมีโชคและถูกกระตุ้นให้ active ขึ้น พลังธาตุน้ำของเดือนหนูจะเสริมโชคลาภให้คนปีจอ ส่งผลให้ในเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ดีของคนปีจอ การงานการเงินค่อนข้างราบรื่น ได้รับผลตอบแทนที่ดี อาจมี connection ใหม่ๆ มีโอกาสได้งานที่ท้าทาย ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า แต่ในปีหน้าคนปีจอจะตกชง การดำเนินชีวิตอาจไม่สะดวกราบรื่นเหมือนปีนี้ ดังนั้นในช่วงนี้คนปีจอควรวางแผนเพื่อเตรียมรับมือสำหรับปีหน้าเอาไว้ด้วยนะครับ ด้านการงานมีงานใหม่ๆที่ท้าทายเข้ามา หากค้าขายยอดขายดี ได้ขยายธุรกิจ ด้านการเงินราบรื่นคล่องตัว ด้านความรักมีเวลาให้กันมากขึ้น หวานชื่นดี ด้านสุขภาพแข็งแรงดี แนะนำให้คนปีจอปรับสมดุลดวงชะตา ด้วยการสวมเสื้อผ้าเครื่องประดับโทนสีธาตุดิน เพราะพลังธาตุดินจะดูดพลังธาตุน้ำทำให้คนปีจอมีโชคลาภและจะช่วยให้การงานการเงินมีความคล่องตัวดียิ่งขึ้นครับ